ดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย กว่าท่านจะ เจ็ดร้อย ท่านแล้วนะครับ ในช่วงเวลาสำคัญของวันหยุดพักผ่อนของ เอฟ ซี วันนี้นะครับ ผม ถือว่าเป็นเบรกมงคลสำคัญที่ เอฟ ซี จะได้รับชมวัตถุมงคลเหรียญสำคัญนะครับ เหรียญกระสาบที่ระลึกตลอดจนนะครับพระเครื่องที่สำคัญทุกรายการนะครับ และ นะครับ สิ่งที่ เอฟ ซี เห็นตรงหน้านี้นะครับเป็นวัตถุมงคลมากๆนะครับ เพราะเป็น พระบรมฉายาลักษณ์เคลือบแผ่นไม้ของในหลวงรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระปิยมหาราชนะครับ ซึ่งเป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะครับที่เคลือบ ลงบนแผ่นไม้นะครับ ซึ่งมีความงดงามเข้มขลังด้วยพระบารมีนะครับ ซึ่งด้านหน้านะครับ ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระปิยมหาราชที่เป็นที่รักยิ่งของประสบนิกรชาวสยามทั่วอาณาประชาราษฎร์พื้นแผ่นดินของสยามนะครับ ตั้งแต่สมัยพระองค์ท่านที่พระองค์ท่านได้ทรงนำความวัฒนาภาถาวรและผาสุกมาสู่ ปวงประสบนิกรชาวสยามนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ ห้านะครับ เป็นลักษณะของพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ที่ประทับบนแผ่นไม้ นะครับ เคลือบ ซึ่งพระบรมฉายาลักษณ์นี้นะครับ ทรงฉลองพระองค์ เครื่องแบบเต็มยศนะครับ และด้านนอกนะครับ ทรงฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับ ฉลองพระองค์ด้านในนะครับ เป็นลักษณะของฉลองพระองค์เครื่องแบบจอมพลทหารไทยนะครับ สุดยอดเข้มขลังมากๆนะครับ ด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชอันเป็นที่รักยิ่งของประสบนิกรชาวไทยนะครับ ซึ่งแผ่นไม้นี้นะครับ พระบรมฉายาลักษณ์นี้นะครับ เครื่องแผ่นไม้นี้ผมได้เก็บไว้บูชาเป็นเวลานานนะครับ ขออนุญาตให้ชมด้านหลังเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ เก่าแล้วก็คลาสสิกมากๆ แต่ด้านหน้านั้นนะครับ ประทับพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านอยู่นะครับ พระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านนั้นนะครับ เป็นที่นิยมมากๆในการ เก็บไว้บูชานะครับ เครื่องบูชาพระองค์ท่านโดยประมาณก็จะมีดอกกุหลาบสีชมพูห้าดอก ซึ่งเป็นสีประจำพระชนมวารนะครับ หรือสีประจำวันเกิดของพระองค์ท่านนะครับ และก็ในส่วนอื่นนะครับ และก็มีคาถาบูชาพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งผมต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในการกดติดตามกดแชร์กดวิวและ Text Review ทุกคลิปวิดีโอ รวมถึง เอฟ ซี ที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญทุกรายการของช่องเรา ขอให้ เอฟ ซี ประสบความสำเร็จนะครับ ส่งสิ่งใดมาให้ผมที่ดีๆ สิ่งนั้นกลับไปตอบแทน เอฟ ซี ผมเป็นร้อยเท่าพันทวีนะครับ ขอให้มีความสุขความสำเร็จสมหวังนะครับ พระสยามมินโทวโรปิตินะครับ เดี๋ยวผมจะแนบนะครับ เป็น เสียงคาถาบูชาไว้ในคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อนะครับน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ